แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันก็คือการสร้าง ศักยภาพในการแข่งขันของคนในประเทศที่สามารถประหยัดเงิน มีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นมันสามารถไปแข่งขันกับคนอื่นได้ และสิ่งที่จะเกิดภาพรวม ต่อการท่องเที่ยว ก็เสียค่าน้ำทั่วไปปกติไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินซื้อน้ำดื่ม แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันก็คือการสร้าง ศักยภาพในการแข่งขันของคนในประเทศที่สามารถประหยัดเงิน นี่ถ้ากินวันหนึ่ง2 ลิตร ตามมาตรฐานของสาธารณสุขเนี่ย ของผมต้องกิน2 ลิตรครึ่งตามน้ำหนัก ผมต้องเสียเงินประมาณเกือบ30 บาทต่อ1วัน ในการซื้อน้ำกิน แล้วถ้าหากเรากินน้ำประปาที่อยู่ในคอนโดเราอยู่ในบ้านเราได้ ผมก็จะประหยัดเงินวันละ30 บาทสำหรับตัวผมคนเดียว เดือนหนึ่ง30 วัน ผมจะประหยัดเงินได้เกือบ 1,000 บาท 1,000 บาท เป็นอะไรได้บ้างครับ 1,000 บาทสามารถจะเอาไปจ่าย เป็นค่าอินเทอร์เน็ตก็ได้จ่ายให้เจ้าสัวเนี่ย ไม่ต้องไปหาค่าอินเทอร์เน็ตเพิ่มเดือนหนึ่ง600อย่างของผมเนี่ย unlimited ผมก็เอาเงินที่แทนที่จะไปซื้อน้ำดื่มเอามาจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต เพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราหรือผมก็จะเอาเงินนี้ ไปทำอย่างอื่นหรือจะเอาเงินนี้ไปเสริมศักยภาพ หาความรู้ให้กับตัวเองซื้อหนังสือมาอ่านหรือว่าเอาไป ดำรงชีวิตเช่นเป็นค่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ารถขนส่งสาธารณะ นี่ไงครับ เดือนละ 1,000 ปีละ 12,000 นี่คือการลดค่าใช้จ่าย เพื่อเสริมศักยภาพให้คนเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่มันดีขึ้นมันสามารถไปแข่งขันกับคนอื่นได้ และสิ่งที่ จะเกิดภาพรวม ต่อการท่องเที่ยว ถ้าประเทศไหน น้ำประปาดื่มได้ นักท่องเที่ยว ชาติอื่นเขาจะมองว่า ประเทศนั้นมีระบบ สุขอนามัยที่ดีเยี่ยม ปลอดภัยจากเชื้อโรค ปลอดภัยจากโรคระบาด เมื่อปลอดภัยจากโรคระบาดปลอดภัยจากเชื้อโรค การที่เขาจะเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเขาก็จะจ่ายเงินในการซื้อประกันการท่องเที่ยวที่ถูกลง เดินทางมา บางประเทศบังคับ ว่าประชาชนของตนเองต้องซื้อประกันภัยเกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าถ้าเกิด มาป่วยในประเทศอื่นรัฐบาลที่เขาเป็นรัฐสวัสดิการนี่เขา ไม่ต้องเสียเงินในการรักษาพยาบาล คนในประเทศเขาที่ไปป่วยในต่างประเทศก็ให้บริษัทประกันเป็นคนเสีย มันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจการท่องเที่ยว เพราะเรานอกจากจะเป็นประเทศที่มีความสุขสนุกสนานอาหารการกินที่อร่อยเรายังกลายเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี พิสูจน์ได้จากน้ำประปาในประเทศไทยดื่มได้มีคุณสมบัติดีเยี่ยม นี่ท่านทั้งหลายครับมันเป็นเรื่อง ที่ พี่น้องประชาชน ได้รับประโยชน์ เสริมสร้าง ขีดความสามารถในการแข่งขัน และยิ่งระบบการขนส่งสาธารณะ ถ้าลงทุนไปอีกครับ อย่างจังหวัดขอนแก่นบ้านผมเนี่ย ประกาศตั้งแต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าจะสร้างรถไฟฟ้า บนถนนมิตรภาพ เริ่มต้นที่ท่าพระ ไปสิ้นสุดที่ตำบลสำราญ ระยะทางประมาณ22กิโลเมตรเป็นเส้นหลักนะครับโอ้คนขอนแก่นดีใจว่าจะกลายเป็นจังหวัดแรก ในภูมิภาคที่มีรถไฟฟ้า กี่ปีแล้ว ตั้งแต่ปลายสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เขาตกลงกันได้ เทศบาลเมืองขอนแก่น เทศบาลท่าพระ เทศบาลบ้านเป็ดเทศบาลเมืองเก่า เทศบาลศิลา เทศบาลสำราญ4 5 6 ตำบลเขาทำ MOU ร่วมกันเป็นเจ้าของ จะทำรถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนในจังหวัดขอนแก่น รองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ผลักดันเรื่องนี้เสนอเข้าไปเรื่องนี้สุดท้าย ไม่ได้ทำ หนึ่ง กรมการข้าวของกระทรวงเกษตรไม่ยอมมอบที่ดินในการทำสถานีตรงกลางบริเวณถนนศรีจันทร์ตัด กับ ถนนมิตรภาพ ให้ทำเป็นสถานีหลักได้ ยื้อกันนานจนป่านนี้ยังไม่ได้ สุดท้ายขบวนการเลดฟันขบวนการระดมทุนในการทำก็ทำไม่ได้สิครับเพราะไม่ได้ที่ดินตรงนี้ ที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินของกรมการข้าว ถ้าใครไปขอนแก่นนะครับ จะอยู่เยื้องๆกับเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะ อยู่ซ้ายมือ ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมา 20-30 ปีแล้วตั้งแต่ผมเรียนประถมอ่ะ ตอนนี้ผมจะ60แล้วเนี่ย นั่นคือ 40-50 ปีแล้ว ที่ดินตรงนั้นเขาทำเป็นที่ดินของศูนย์วิจัยข้าว ตอนนั้นประชากรยังมีน้อย เอาพื้นที่ตรงนั้น มาทำเป็นที่ปรับปรุงพันธุ์ข้าวแต่มันอยู่กลางเมืองครับตอนนี้ แล้วทาง ท้องถิ่นเขาก็ต้องการให้รัฐนี่ส่งมอบที่ดินตรงนั้นให้เขาจะทำเป็น สถานีใหญ่ ในการที่คนดงมาที่นั่นแล้วจะเข้าไปในเมืองเข้าถนนศรีจันทร์ ก็ไม่ยอมให้สักที นี่ไงครับคือระบบ ราชการส่วนภูมิภาค ขัดขวางการเจริญ ของส่วนท้องถิ่น ถ้ามอบที่ดินผืนนั้นให้ เทศบาลเมืองเทศบาล ท่าพระเทศบาลเมืองเก่าเทศบาลบ้านเป็ดเทศบาลศิลาเทศบาลสำราญนี่ให้เขาไปจัดการ ไม่ได้มอบให้เอกชนนะครับมอบให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเขาไปร่วมกันจัดการตรงนั้นให้เป็นสถานีกลางเหมือนเขาจะทำสถานีกลางบางซื่อ เขาต้องการเอาตรงนั้นเป็นสถานีกลางเพื่อที่จะขยายพื้นที่ ในอนาคตถ้าเส้นท่าพระ ลากยาวไปจนถึง สำราญตามส่วนกลางของถนนมิตรภาพแล้วเสร็จมันก็จะมีเส้นคู่ขนาน ที่สามารถตัด จากมะลิวันเข้ากลางเมืองหรือจากมะลิวันไปประชาสโมสรโดยใช้ตรงบริเวณ ที่ดินของกรมการข้าวเนี่ย เป็นสถานีเชื่อมโยงกลางซึ่งเขาวางแผนไว้ในอนาคต ก็ไม่ยอมให้เขา รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ตั้งแต่ รัฐมนตรีที่รับผิดชอบ พลอากาศเอกประจินจันตองเปลี่ยนมา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ไม่มีใครยอมผลักดันเรื่องนี้ให้มันสำเร็จสักทีนึง ติดเงื่อนไข ที่ไม่จริงจังในการสร้าง โครงสร้างพื้นฐานพัฒนาขีดความสามารถของประเทศ ที่คุณธนาธรก็บอกมันต้องทำสิครับทำไมต้องทำ ทำไมต้องสร้างเมืองรอง ที่มันเป็นจุดเชื่อมจุดศูนย์กลาง อย่างผมยกตัวอย่างขอนแก่น ทำไมครับ เพราะตรงนี้มันมีกงสุลอยู่ 3-4 ประเทศแล้ว กงสุลฝรั่งเศสกงสุลจีนกงสุลอะไรเนี่ยญี่ปุ่นไง กำลังจะทำเนี่ย เปรูก็มาเนี่ย ตรงนี้เป็นหลักนะ ในการที่จะเชื่อมโยงภูมิภาค ที่มีคน 24-25 ล้านคนก็คือภาคอีสาน ตรงนี้ไม่ใช่ประตูภาคอีสานตรงนี้คือหัวใจของภาคอีสาน เชื่อมโยงไปที่สารคาม 70 กิโลเมตรเชื่อมโยงไปที่กาฬสินธุ์ 70 กว่ากิโลเมตรเชื่อมโยงไป ที่ชัยภูมิ100 กว่า ไปอุดร 120 นี่คือสิ่งที่เขาทำเป็น center แต่กลายเป็นว่าระบบการคมนาคมขนส่งสาธารณะไม่ได้วางแผนเพื่อเอื้ออำนวย